รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายสิทธิชัย หาญธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านซาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ รอบที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ กิจกรรมปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี กิจกรรมจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมทั้งสนับสนุนสื่อดิจิทัลสมาร์ททีวีใช้ในห้องเรียน เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศการเขียนเรียงความภาษาไทย การประกวดแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ ในการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเขียนภาพสีเอกรงค์ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมสืบคันลองท่องจำบทอาขยาน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันเดี่ยวพิณ สรุปผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนชุมชนบ้านซาง ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง จำนวน เจ็ด รางวัล ได้รับรางวัลเหรียญทอง จำนวน ยี่สิบสี่ รางวัล ได้รับรางวัลเหรียญเงิน จำนวน ห้า รางวัล และได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จำนวน หนึ่ง รางวัล กิจกรรมนิเทศห้องเรียน ติดตามการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินการจัดทำแผนการนิเทศ และออกนิเทศชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยเน้นให้ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และช่วยเหลือผู้เรียนที่ด้อยโอกาส ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูดำเนินการคัดกรองนักเรียนยากจน ผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน เพื่อใช้ในการจัดหาสิ่งสนับสนุนการเรียน และใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้กำหนดกลยุทธ์ สาม เอส Model ในการพัฒนาสถานศึกษา S ที่ หนึ่ง Smart Director ผู้บริหารนำวิชาการ S ที่ สอง Smart Teacher ครูเชี่ยวชาญการสอน S ที่ สาม Smart Student นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ร่วมกิจกรรมกับทางชุมชน ในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้าอบรมสัมมนา เพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้กระบวนการ สาม เอส Model ผลลัพธ์การพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ครูมีสมรรถนะ ทักษะ การถ่ายทอดความรู้ นักเรียนมีคุณภาพ องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา เช่น เป็นเจ้าภาพสถานที่จัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ในสองกลุ่มสาระการเรียนรู้ คือกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนขยายโอกาสเซกา ศูนย์หนึ่ง จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีสามัญทั้ง แปด โรงเรียน จัดกีฬากลุ่มโรงเรียนซางหนองทุ่ม และเป็นเจ้าภาพสถานที่สอบโอเน็ตของกลุ่มโรงเรียนซางหนองทุ่ม ทั้งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกิจกรรมกับชุมชน ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตามความเหมาะสมและโอกาส การบริหารจัดการศึกษา ได้ตอบสนองนโยบาย ห้า ข้อ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ โดยใช้รูปแบบบึงกาฬโกอินเตอร์ การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นไปอย่างมีทิศทางตามหลักการและแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยเห็นความแตกต่างทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ การอำนวยการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการด้านบุคคล มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม โดยการนำของนายสิทธิชัย หาญธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านซาง